True Sphere สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Arisara Kh ตรง ตำแหน่ง Business Consultant ประจำ True Sphere สาขาเมกาบางนา ขออนุญาตนำส่ง Live Demo ประจำวันที่ 14 เมษายน พศ 2564 ในหัวข้อเรื่อง แนะนำและบอกถึงประโยชน์ของ OPPO Find X3 Pro ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สเฟียร์ไตเติ้ลนะคะ มีสิ่งดีๆมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ใหม่จาก OPPO หรือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก OPPO ค่ะ นั่นก็คือ OPPO Find X3 Pro นั่นเองค่ะ ซึ่งจุดเด่นมีมากมายหลากหลายเลยนะคะ ซึ่งจุดเด่นแรกที่จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกัน นั่นก็คือเรื่องของสีสันใหม่ค่ะ OPPO Find X3 Pro เครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับสีสันใหม่ถึง 2 สีค่ะ นั่นก็คือ Gloss Black ค่ะ หรือเป็นสีดำนั่นเองนะคะ อีกสีหนึ่งก็คือสี Blue ค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นโทนสีใหม่จาก OPPO นะคะซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะว่าเมื่อมี 2 สีใหม่มาให้เลือกสรรนะคะ ผู้ใช้งานค่ะสามารถเลือกได้เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือว่าสีฟ้านั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ เป็นการกันน้ำค่ะ หรือว่าป้องกันน้ำที่กระเซ็นใส่นะคะด้วย IP684 นั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะว่าถ้าหากว่าถือ OPPO Find X3 Pro เครื่องนี้นะคะ ไปในที่ไปด้านนอกนะคะ มีเกิดฝนตกหรือว่ามีน้ำกระเซ็นใส่นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะว่ามีการกันน้ำนะคะที่ IP684 นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจุดเด่นของ OPPO Find X3 Pro นั้นยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ จะเป็นกล้องนะคะที่มาด้วยกันถึง 4 เลนค่ะ นั่นก็คือ Ultra Wide Wide Micro Lens นะคะ แล้วก็จะเป็นเลนส์ของ Telephoto นั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะว่าเมื่อมีเลนส์ถึง 4 เลนนะคะทำให้สามารถถ่ายภาพนะคะ ได้คมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระยะการซูมนะคะ ที่สามารถซูมได้ไกลมากขึ้น หรือถ่ายภาพแบบโฟกัสเข้าไปนะคะ ที่ใกล้มากๆเนี่ยก็จะมีตัว micro lens นะคะ ซึ่งสามารถจะช่วยในการถ่ายภาพใกล้ได้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพมากๆค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ระยะไกลหรือระยะใกล้นะคะ ก็สามารถใช้กล้องทั้ง 4 กล้องของ OPPO ได้ค่ะ ต่อมานะคะ จุดเด่นยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ ด้วยการนะคะ refresh rate นะคะของจอภาพที่มากถึง 120 frame rate ค่ะแน่นอนค่ะว่า 120 เฮิร์ตซ์นะคะ ก็จะช่วยให้การใช้งานเนี่ย smooth และลื่นไหลมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าผู้ใช้งานนะคะจะอ่านคอนเทนต์นะคะ หรือว่าเล่นโซเชียลมีเดีย Facebook หรือชมวิดีโอต่างๆใน YouTube นะคะ ก็สามารถใช้หน้าจอ refresh rate ที่ 120 เฮิร์ตซ์ได้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าจะทำให้สบายตามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ จุดเด่นของ OPPO Find X3 Pro ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ แน่นอนค่ะว่ามา ในยุคที่ใช้งาน 5G ได้แล้วเนี่ย OPPO Find X3 Pro เครื่องนี้ก็สามารถใช้งาน 5G ได้ด้วยค่ะทำให้ทุกท่านนะคะ สนุกกับการเข้าใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าใช้งานโซเชียลมีเดียได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น บนโครงข่าย 5G นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะ True Move H ของเราค่ะ ก็สามารถใช้งาน 5G ได้อย่างทั่วถึงแล้ว ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็น OPPO Find X3 Pro นะคะ หรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับข้อมูล 5G สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ True Sphere ทุกสาขา หรือมาพบกับดิฉันที่ True Sphere สาขาเมกาบางนาได้ค่ะสำหรับวันนี้สเฟียไตเติลต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ